สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการพิเศษของเราในวันนี้ ผมรักครับ
และแอนค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์พายุที่กำลังเป็นที่จับตา นั่นคือ พายุวิภาที่กำลังจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเราค่ะ
ใช่ครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ สี่ เกี่ยวกับพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา ซึ่งขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่บริเวณชายฝั่งเมืองเจียงเหมินมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน และกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยของเราครับ
พายุวิภานี้มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านมณฑลกวางตุ้งลงสู่อ่าวตังเกี๋ย และขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
จากนั้นพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ ก่อนจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบน และภาคเหนือตอนบนของไทยครับ
อิทธิพลของพายุวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
มาดูกันว่าจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ภาคเหนือ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ภาคกลาง ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่
ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนสะสม ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ
นอกเหนือจากประเทศไทยแล้ว พายุวิภายังได้สร้างผลกระทบในวงกว้าง ทั่วภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกด้วยครับ
ใช่ค่ะ พายุลูกนี้ได้เคลื่อนตัวผ่านฟิลิปปินส์ ไต้หวัน ฮ่องกง จีนตอนใต้ และเวียดนาม โดยเฉพาะในฮ่องกงมีการประกาศเตือนภัยพายุเฮอริเคนระดับสูงสุด สัญญาณหมายเลขสิบเลยทีเดียวค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็มีหลากหลายครับ ทั้งการหยุดชะงักของการเดินทางทางอากาศและทางรถไฟในฮ่องกง เซินเจิ้น จูไฮ และมาเก๊า มีต้นไม้ล้มหลายสิบต้นในฮ่องกง และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ก็ต้องปิดทำการชั่วคราวครับ
ในฟิลิปปินส์ พายุวิภาได้ทำให้ฝนตามฤดูมรสุมรุนแรงขึ้น นำไปสู่น้ำท่วมในวงกว้าง มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย และผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คน รวมถึงบ้านเรือนเสียหายกว่า สี่ร้อย หลังค่ะ
ส่วนมาตรการเตรียมความพร้อมในประเทศที่ได้รับผลกระทบก็เข้มข้นมากครับ มีการอพยพผู้คนจำนวนมาก เช่นในมณฑลกวางตุ้งของจีน มีการอพยพไปแล้วกว่า สองแส นเจ็ดหมื่นแปดพัน คน และในฟิลิปปินส์ก็มีผู้คนกว่า สี่หมื่นสามพัน คน อพยพไปยังศูนย์พักพิงของรัฐบาลครับ
นอกจากนี้ยังมีการเปิดใช้งานศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินในหลายระดับ และมีการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่นการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม และการตรวจสอบความปลอดภัยของเขื่อนและแม่น้ำในเวียดนามค่ะ
บทเรียนจากพายุวิภาครั้งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพยากรณ์ที่แม่นยำ การสื่อสารที่ชัดเจน และการคอมเมืองข้ามพรมแดนในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมของประชาชนทุกคน เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดค่ะ
ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อย่างระมัดระวังนะครับ
สำหรับวันนี้ รักและแอนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ